สวัสดีครับ ผมนาย RONNAKORN PAJORNTIT รหัสนักศึกษา หนึ่งหกห้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สามสองห้า สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จะมารายงานฝึกงานครับผม รายละเอียดการปฏิบัติงานนะครับ สถานที่ฝึกงานคือบริษัทรถไฟฟ้า รฟท เอส อาร์ ที ที จำกัด ระยะเวลาที่ฝึกงาน สี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ครับ เวลาการทำงานนะครับ ก็จะเริ่มตอน แปดโมงครึ่ง ไปจนถึง สี่โมงครึ่งครับ ข้อมูลขององค์กร ชื่อภาษาไทย บริษัทรถไฟฟ้ารฟท จำกัด ชื่อภาษาอังกฤษคือ เอส อาร์ ที Electrified Train ซี โอ นะครับ สังกัดรัฐวิสาหกิจในความดูแลของกระทรวงคมนาคม ก่อตั้ง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าห้าสี่ ทุนจดทะเบียนเริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ที่ตั้งสำนักงานใหญ่ อาคารสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ หรือในชื่อสถานีกลางบางซื่อ เลขที่ สิบ ถนนกำแพงเพชร แขวงจตุจักร เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำด้านการให้การบริการรถไฟฟ้าด้วยมาตรฐานสากล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ช่องทางการติดต่อและข้อมูลเพิ่มเติม Call Center โทร หนึ่งหกเก้าศูนย์ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เว็บไซต์ทางการ เอส อาร์ ที อี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โซเชียลมีเดีย Facebook X Instagram YouTube TikTok ใช้ชื่อบัญชีว่า Redline เอส อาร์ ที อี ที โครงสร้างขององค์กรนะครับ ก็จะเริ่มจากคณะกรรมการ แตกแขนงออกมาเป็นฝ่ายต่างๆนะครับผม แล้วก็ลงมาต่อที่กลุ่มสายงาน ตามรูปที่ผมแปะไว้เลยครับ ประวัติและความเป็นมาของบริษัทนะครับ บริษัทรถไฟฟ้ารฟทจำกัด ถูกจัดตั้งขึ้นโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อให้รับผิดชอบด้านการบริหารการเดินรถและซ่อมบำรุงโครงการรถไฟฟ้าเชื่อมท่าอากาศยาน บริษัทได้ทำการจดทะเบียนจัดตั้งอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าห้าสี่ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ของทุกปีจึงเปรียบเสมือนวันระลึกวันก่อตั้งของบริษัท และมีการเฉลิมฉลองอย่างต่อเนื่อง เช่น ครบรอบปีที่ ยี่สิบสอง ในปี สองพันยี่สิบสาม และปีที่ สิบสาม ในปี สองพันยี่สิบสี่ โครงการสำคัญและก็บทบาทของบริษัทนะครับ เริ่มต้นด้วยการให้บริการระบบขนส่ง เชื่อมต่อท่าอากาศยาน ภายใต้การบริหารของ เอส อาร์ ที อี ที ต่อมาก็คือรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง โดยแบ่งออกเป็นสองเส้นทางหลักได้แก่สายอ่อน นครวิถี เริ่มตั้งแต่บางซื่อถึงตลิ่งชัน สายเข้ม ธานีรัถยา บางซื่อไปจนถึงรังสิต ซึ่งเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ทั้งสองเส้นทางได้รับพระราชทานชื่อสถานี และชื่อเส้นทางจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยสถานีกลางบางซื่อมีชื่อว่า สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ส่วนเส้นทางได้รับชื่อว่านครวิถีและธานีรัถยาตามลำดับ บริษัทได้นำมาตรฐาน ไอ โซ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองพันสิบห้า ด้านวิศวกรรมซ่อมบำรุงและปฏิบัติการเดินรถ และ ไอ โซ I หรือ ไอ อี ซี สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปี สองพันสิบสาม ระบบจัดการความมั่นคงปลอดภัยข้อมูลมาใช้ เพื่อยกระดับคุณภาพและความปลอดภัยในการดำเนินงาน ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ เป็นแง่ เป็นในแง่บวกเป็นอย่างมาก ได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ใช้ ด้วยสถิติ ความตรงต่อเวลา น่าเชื่อถือ และความพร้อมของขบวนรถที่ยอดเยี่ยม การดำเนินงานครบรอบและรางวัลที่ได้รับ วันก่อตั้งก็คือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ของทุกปี ครบรอบปีที่ สิบสอง ในปี สองพันยี่สิบสาม และปีที่ สิบสาม ในปี สองพันยี่สิบสี่ ในปีงบประมาณ สองห้าหกห้า บริษัทได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบจากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ต่อเนื่องในปี สองห้าหกหก เอส อาร์ ที ที ได้รับรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนระดับดี ดีดีเยี่ยม จากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม งานที่ผมได้รับมอบหมายระหว่างช่วงฝึกงานก็จะมีตามนี้เลยครับ มาเริ่มจากอันแรกนะครับก็คือการผลิตสื่อ เอ็ม วี นะครับหรือ Music Video ด้วยการใช้ เอ ไอ และโปรแกรมตัดต่อนะครับ โดยโปรแกรมที่ผมใช้ก็จะมี ChatGPT ในการ prompt แล้วก็ Gemini ในการสร้างวิดีโอ Suno เอ ไอ ในการเขียนเพลง แล้วก็เอามารวมกันที่ CapCut เพื่อตัดต่อเป็น Music Video ออกมานะครับ จัดเตรียมห้องประชุม ก็ได้เรียนรู้เรื่องการเซต ระบบต่างๆนะครับ ทั้งการเซตกล้อง เซตโปรแกรม การจัดวางไมโครโฟน การเชื่อมต่อเข้ากับลำโพงอะไรประมาณนี้นะครับ เว็บไซต์ ไอ ที Support ส่วนนี้คือทำเพื่อเข้ามาช่วย user ครับ ผู้ที่ประสบปัญหา ก็จะสามารถดูเว็บไซต์เพื่อแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้นั่นเองครับ ติดตั้ง Windows และก็ ลงโปรแกรม คือได้ฝึกฝนนะครับในการติดตั้ง Windows และโปรแกรมที่จำเป็นสำหรับการทำงานในบริษัท แล้วก็อันนี้จะเป็นตรวจสอบห้องเซิร์ฟเวอร์ ก็คือได้ทำการ ตรวจสอบ แล้วก็บำรุงรักษา และรักษาความสะอาด นะครับ ให้ ตัวเซิร์ฟเวอร์ได้ ทำงานอย่างราบรื่น นะครับผม ไม่ก่อให้เกิดปัญหาในอนาคต และมีความเสถียรอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นแก้ไขปัญหา ไอ ที Support นะครับ เป็นแก้ไขหน้างาน ก็คือเราไปช่วย User ต่อหน้าเลยนั่นเอง ก็จะ ตั้งแต่แก้ปัญหาด้านซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ แล้วก็ การ แก้ไขปัญหาต่างๆที่ User Request มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้ เอ ไอ นะครับผม ก็จากงานแรกนะครับที่ได้อธิบายไป ก็คือหัวหน้าแผนกเห็นว่า ผลงานเนี่ยมันออกมาใช้ได้ ก็เลยอยากที่จะให้พวกผมได้ทำคู่มือส่งต่อให้ พนักงานคนอื่นนะครับผมได้ใช้ เอ ไอ แล้วก็โปรแกรมตัดต่อเป็นด้วย อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมก็แค่ทำคู่มือการลง Windows แล้วก็โปรแกรมที่ต้องใช้ในบริษัท ปัญหาและข้อเสนอแนะนะครับ ก็จะเป็นสามหัวข้อหลักๆ ดังนี้แต่หัวข้อสุดท้ายเนี่ย ผมก็ เป็นเหมือน request ส่วนตัวเฉยๆครับ ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นรูป ภาพกิจกรรมระหว่างฝึกงานนะครับ ส่วนใหญ่พวกผมก็จะทำงานอยู่ในออฟฟิศครับ ไม่ได้ ออกไปด้านนอกสักเท่าไหร่ก็เลย ถ่ายรูปมาแค่พอประมาณครับผม ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ